เจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรให้ด้วยนะครับ สวัสดีคน21คนดูครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขอ่างน้ำมนต์ งวดประจำวันที่1กันยา2564ครับผมได้รับ มอบหมายนะครับจากท่านอาจารย์ศรีเนรท่านให้ ทำการไลฟ์สดในเพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรแห่งนี้เพื่อจะได้ให้บรรดาลูกศิษย์ที่ อาจจะยังไม่ได้เดินทางมาแล้วก็อยากจะมีแนวทางในการที่นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1กันยานี้นะครับก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูครับวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเริ่มทยอยมาจำนวนมากแล้ว มาช่วงเช้าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีจุดการจุดประทัดแก้บนเป็นหมื่นๆนัดแล้วก็ นะครับแล้วก็มีการ มาดูตัวเลขอ่างน้ำมนต์นะครับก็บริเวณนี้ก็ให้ท่านดูนะครับตอนนี้ องค์พ่อปู่ศรีพรหมเมธนะครับก็ได้ลงสีทอง นะครับบริเวณใบหน้าแล้วนะครับใบหน้านะครับสวยมากนะครับ ก็ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะลงเต็มตัวได้เร็ววันนี้แหละครับก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ก่อนนะ กดไลค์กดแชร์ก่อน เพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรในแห่งนี้นะครับก็จะมีท่านอาจารย์ศรีเนรเป็นคนดูแลอยู่จะเห็น ทุกคอมเมนต์นะครับอาจารย์จะเห็นทุกคอมเมนต์และอาจารย์ก็จะตอบให้ด้วยถ้าใครถามอะไรมาก็เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปตอบให้ ผมในฐานะลูกศิษย์นะครับก็ได้รับมอบหมายให้ทำการไลฟ์สดนะครับแล้วก็ พาพวกเรามาดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์สวัสดีคน39คนดูครับ เช้าวันนี้นะครับเป็นเช้าก็ฝากพวกเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์43คนดูครับอย่างน้อยก็ได้เป็นการแบ่งปันเนาะ ถ้าเราไม่กดไลค์กดแชร์เหมือนเราก็ไม่ได้บุญทีอาจารย์บอกทุกครั้งว่า ให้ผมช่วยพูดประจำพันธ์ว่า ถ้าใครช่วยกดไลค์ใครช่วยกดแชร์เนี่ยเหมือนก็เป็นการบอกบุญเราก็จะถูกโชคไปด้วยกันแต่ถ้าเกิดเราดูอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่กดไลค์กดแชร์ก็เหมือนว่าเราอยากรู้อยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้การแบ่งปัน นะครับโชคคนอื่นเขานะครับมันเป็นการแบ่งปันกันนะครับน่ารักมากครับคุณพัดดาอะไรนะครับพัสดานะครับ ก็แชร์แล้วนะครับแชร์นะครับมันไม่มีอะไรที่จะไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับแชร์อย่างเดียว กดแชร์ไปนะครับเพื่อให้คนอื่นที่เป็น เขาเรียกอะไรบรรดาลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ขอบคุณคุณต้อมครับ บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยจะได้รู้ทั่วถึงบางทีบางคนอาจจะยังไม่ได้เปิด Facebook หรือบางคนกำลังดูอะไรอยู่พอเห็นแล้วแชร์ปุ๊บเขาจะเข้ามาดูแล้วก็จะผมจะได้พาไปดูเลขอ่างน้ำมนต์สวัสดีคน60คนดูครับ60คนดูครับ ก็จะมีความห่วงใยนะครับแล้วก็อยากให้พวกเราถูกโชคไปด้วยกัน นะครับเดี๋ยววันนี้ผมเจอน้องเฮงๆด้วยเดี๋ยวจะคุยน้องเฮงๆถ้าเกิดมีโอกาสเนาะ น้องเฮงก็จะมาดูตัวเลขในงวดวันที่ 1กันยาเนาะ1กันยาก็ฝากพวกเราตอนนี้ผมก็ ที่ยังไม่ได้เดินไปเพราะรอคนมาเดี๋ยวคนมาดูไม่ทันก็ฝากไลค์ฝากแชร์ไปเลย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับใครกดไลค์กดแชร์สวัสดีคน55คนดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับไม่เสียหลายครับใครกดแชร์ให้ได้บุญครับ อันนี้เป็นคำพูดของ พ่อฤาษีเณรท่านคุณหรือท่านอาจารย์ฤาษีเณรท่านคุณที่ รอสักครู่ครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขให้ครับคุณโอ๊ตครับคนแก้บนมาล่าสุดนั่นก็อะไรอ่ะเมื่อวันซืนมั้งมันก็มาแก้บน10,000 นัดใช่ไหมถูกโชคนะครับก็ ขอถูกกันนะครับสวัสดีคน84คนดูครับฝากและฝากแชร์ไป อีก91คนดูครับ100คนดูเดี๋ยวผมเดินไปเลย ถือว่าเยอะแล้วนะ100คนดูเข้ามาเนี่ยผมถือว่าเยอะแล้วก็ให้เข้าไปเลยครับก็รบกวนนิดนึง นะครับตอนนี้ที่ผมไลฟ์สดอาจารย์ก็ฟังอยู่นะครับเพราะอาจารย์ก็เป็นเจ้าของเพจอันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณ Facebook ยายวัน <laughs> ยายวันพาเพลินนะครับก็ขอบคุณมากครับร่ำรวยนะครับ ฝากดูครับอีกโอ้โหลงมาไหนแล้วหายไป7คนดูแล้วฝากดูนะครับยังไง งวดนี้ครับ ก็เป็นงวดที่1 กันยายน 2564นะครับเดี๋ยวผมมาดูเลขในอ่างนี้ดีกว่า นะครับนี่ก็มีคุณพี่ที่จุดอยู่ก็ รออยู่นะครับนี่สดๆเลยนะครับ ก็ฝากติดตามเพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรครับเป็นเพจของแท้ของอาจารย์ศรีเนนนะครับ ไม่มีการแอบอ้างใดทั้งสิ้นนะครับเป็นเพจที่อาจารย์ศรีเนนดูแลอยู่นะครับแต่ผม เป็นลูกศิษย์ก็ไลฟ์สดแทนอาจารย์นะครับแล้วก็อาจารย์จะดูทุกคอมเมนต์อาจารย์ดู ทุกคำพูดหรือตอบทุกแชทที่ท่านถามมานะครับ ก็อันนี้ให้เห็นเลยครับตอนนี้สดๆคุณพี่ก็จุดอยู่ก็ มี55แล้วนะแบ่งปันความรวยกันเนาะแต่ที่จุดเสร็จแล้วก็มี957นะครับเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าในอ่างน้ำมนต์มีเลขอะไรจะไปดูกันนะ153ผมไม่รู้มันมีตรงในนี้หรือเปล่านะครับก็บางคนก็ถูกโชคจากเลขก้านธูปมงคลเจ้าสัวเฮงเนาะ ด้วยนะครับก็ลองดูครับลองดูฝากกดไลค์ก็แชร์ไปครับ100ให้ถึง100คนดูเลยผมไปแล้วไปอ่างน้ำมนต์นะครับนี่จุดกันครับ อ๋ออาจารย์สวัสดีครับ นี่ครับท่านอาจารย์ศรีเนนครับนี่เป็นเพจของแท้ครับเพจ อาศรมฤาษีเณรนะครับเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรครับ ก็ <laughs> ไลฟ์สดครับวันนี้ท่านมีบุญนี้แล้วครับวันนี้เจอท่านอาจารย์ศรีเนนพอดีท่านลงราชพิธีครับ ก็วันนี้เป็นวันที่เป็นวันพระด้วยเป็นวันที่มงคลนะครับ นะครับก็วันนี้โชคดีครับเจอท่านอาจารย์ด้วย นะครับก็นี่เลขนางน้ำมนต์ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญน้องเฮงนะครับน้องเฮงรบกวนพี่รบกวนอะไรเจอน้องเฮงพอดีเพิ่งมาพอดีเอา100คนดูพอดีเลย น้องเฮงโอ้โหน้องเฮงวันนี้พี่กำลังไลฟ์สดเพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรอยู่เป็นไงมั่งงวดวันที่1เนี่ยมีแนวทางกันมาเห็นตัวเลขเป็นไงมั่งครับวันนี้
ทีนี้มีเจ้าของสำนักเขาเดินมาบอกผมนะ
อ๋อครับ
9 กับ 8จะมาตัวหนึ่งนะครับ
9กับ 8มาแน่นอน
ครับมาตัวหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าตัวไหนหรืออาจจะมาสองตัวเลยก็ได้
อ๋อ
ไม่แน่ใจลุ้นกันเอานะครับผม
แสดงว่าน้องเฮงก็ชอบ98
ใช่ครับ6 กับ 9อะไรเงี้ยผมชอบ
อ๋อ โอเคโอเค แล้วในใจมีเลขอื่นไหมนอกจากนี้หรือ
ตอนนี้อย่างที่บอกผมยังย้ำเหมือนเดิมครับ6 กับ 9ไม่รู้ 95 หรือ 65ไปดูเอาตอนนี้อยู่ใกล้กันด้วย แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
โอ้โหคน125คนดูฝากติดตามหน่อยเฮงฝากติดตามเพจนี้หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจเจ้าสัวเฮงของเรานะครับก็จะมีพยายามอัปเดตนู่นนี่นั่นให้รับทราบนะครับส่วนคนที่อยากจะทำพิธีต้องอดใจรอหน่อยนะขอให้สถานการณ์ปกติกว่านี้หน่อยก็จะกลับมาทำพิธีเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้สามารถกราบไหว้มาดูอ่างน้ำมนต์ได้ปกตินะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับ
ครับขอบคุณน้องเฮงมากครับไปดูเลขสุดท้ายครับ คน125คนดูครับ ชัดเจนแล้วนะครับ นี่น้อง เฮงเฮงมาบอกว่าอาจารย์สิเนนบอกเลยนะบอกไปแล้วนะเดี๋ยวเขาไปย้อนฟังเอา ชัดเจนไหมครับ ใครเห็นแล้วบอกชัดเจนให้หน่อยครับชัดเจนหน่อยครับ ใครเห็นบอกชัดเจนนะ ใครเห็นแล้วบอกชัดเจนหน่อยผมจะได้ปิด ไลฟ์สดดีเนาะ ชัดเจนไหมครับชัดเจนไหมครับนี่ครับเลข1 กันยาครับโอ้โหเลข ท่านว่ามันเรื่องแปลกไหมเดี๋ยวก่อนจะวางนะมันเรื่องแปลกไหมครับทำไมตัวเลขมันเวียนกลมๆอ่ะท่านแปลกไหมครับ มี0มี3มี5มี6หรือ9นะครับแล้วก็4แล้วก็7หรือ1เนาะ ท่านดูสิครับมันแปลกไหมครับว่าทำไมเลขมันเรียงเป็นวงกลม ผมไลฟ์สดมาหลายครั้งก็เพิ่งเจอเนาะ <laughs> จะแปลกไหมครับแปลกไหมครับปกติมันจะจับคู่ใช่ไหมจับเป็นคู่จับเป็น3จับกลุ่มแต่วันนี้ดูครับดูเลขครับ ดูเลขครับ มันแปลกๆแล้ว มันแปลกๆมากครับ ท่านดูไปนะครับท่านดูไปนะครับดูไปนะครับมันแปลกนะครับดูนะครับ ผมวนให้หลายมุมบางทีคนอาจจะเห็นเป็นตัวเลขอื่นนะผมวนให้ดู ทำไมเลขถึงเป็นวงกลมๆรอบอ่างเลย นะครับก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับ โอเคชัดเจนนะครับ สีฟ้าสีฟ้าเลยครับ อารมณ์นั้นนะครับ ครับโอเคชัดเจนนะครับชัดเจน แปลกค่ะจับ ยักษ์ดู <laughs> ก็งงอ่ะปกติมันจะจับเป็นคู่อันนี้งงเราก็จะคู่ไหนก็ได้ลองดูนะครับมันสามารถ คู่นี้คู่นี้คู่นี้หรือไฟกันไปไฟกันมาก็ได้เนาะ ลองดูครับเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากครับผมก็ไม่รู้ไงก็สวัสดีคนดู125คนดูยังไม่ออกไปเนาะ ผมว่ามันเรื่องแปลกมหัศจรรย์มากก็ลองดูครับ เมื่อกี้ถ้าอาจารย์เสน่ห์ท่านก็เดินผ่านก็บอกว่ามี9มี8ลองดูนะครับ แต่ในนี้มันมี8เนาะแต่มีเลข9อยู่ก็ลองดูครับจับคู่ยังไง นะครับแต่ก็มันแปลกมหัศจรรย์ว่าบางคนก็ตีบางทีบางคนมองเลข4เป็นเลข8เนาะ บางทีมันแอบมุมตรงนี้ไง มันก็8แต่ไม่รู้ครับผมก็แล้วแต่ผมไม่รู้ครับ ผมก็แนะนำเฉยๆนะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโอเคถ้าชัดเจนแล้วผมขอยัดไปนะครับ ติดตะข่ายตรงไหนอ๋อ ชิดไหม ชัดๆเลยนิ่งๆเลยอ่ะ โอเค ตะข่ายบัง อ๋อมันออกไม่ได้ครับตะข่ายมันออกไม่ได้ผมว่าเลขอันนี้ผมให้ดูใกล้ๆมาน่าจะเห็นชัดแล้วเนี่ยเลข 7เลข1เลข4เลข6เลข9เลข5เลข3เลข0โอเคนะพี่ ออกไม่ได้ครับเป็นข้อห้าม <laughs> เกรงใจครับออกไม่ได้ครับ โอเคนะครับไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาไลฟ์สดให้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ โอเคครับ